สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย ที่ชมช่องตาหนุ่ยเกษตร ชาแนลครับ มื้อนี้ก็มืดค่ำเลยครับพี่น้อง เลิกงานมามืดค่ำ ไปใส่ เดี๋ยวสิลงไปใส่ที่ดักกุ้งครับ ด้วยตาข่ายพลาสติกครับ มีสองแบบครับ มีแต่แบบนี้ครับ มีแบบกลมนี้ แบบกลมที่เคยลงแล้วครับ นี่รุ่นนี้ กับรุ่นนี้ครับ รุ่นตาข่ายดำนี่เฮ็ดไว้หึงแล้วครับพี่น้อง แต่บ่ได้ค่อยได้ใส่ นี่ครับ ห้อยเหยื่อลงมาแบบนี้ครับ นี่ห้อยเหยื่อลงมา ใส่เนี่ย เฮ็ดคล้ายๆ กับไอ้แนวไส้เอี้ยนนะครับ ลอบไส้เอี้ยน นี่ครับ มีทางเข้าสี่ทาง เดี๋ยวไปใส่ดักลองเบิ่งครับ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆ ครับ มื้อนี้ ครับ เดือนกำลังขึ้น ไทยค่ำแล้วครับมื้อนี้ ลองเบิ่งว่าจะเป็นอะไรครับ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสิดึก นี่ก็ประมาณสักเกือบ 2 ทุ่มแล้วครับ พอดีเพิ่งไปธุระมาครับพี่น้อง ก็เลยมาลงพี่น้องเบิ่งว่าเฮาใส่ทั้งหมด ตัวนี้ 15 หลัง ตัวนั้นอีกสี่อัน พอดีเป็น 19 ครับ ลองเบิ่งว่ามื้ออื่นเช้ามันสิหมานบ่ครับ ไปเบิ่งหม่องใส่พร้อมครับ ไปพี่น้องเดินทางครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ฮอดหนองแล้วครับ นี่ครับ เดือนกำลังขึ้นครับวันนี้ แรม 1 ค่ำนี่ครับ เมื่อคืนนี้เดือนเพ็ญแล้วครับ ออกพรรษา มื้อนี้เมื่อ 15 ค่ำบ่พี่น้อง หรือเมื่อคืนนี้บ่ นี่ครับ เมื่อคืนนี้เนาะ ไหลเรือไฟพี่น้อง มื้อนี้มันมืดครับ มาแล้วครับนี่ ค่ำๆ ครับ มาใส่ตาข่ายพลาสติก ตุ้มดักกุ้งแบบตาข่ายพลาสติก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งหมดเป็น 19 หลังครับ มาหลังแบนกับหลังตรงครับ หลังแบบนี้ กับแบบเขียวๆ นี่ครับ มาพี่น้อง มาสิเด็ก เอามาลองมาดู กับมือลมอากาศเย็นๆ ครับมื้อนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลมหัวว้าวพุ่นนะ คือน้ำครับพี่น้อง เอาครับ เอามาใส่ อึ๊บ นี่ครับ หลังแรก ลงไปเลยครับ เดี๋ยวหาลักปักไว้ก่อนครับ มันลมสิพัดไปครับพี่น้อง นี่ครับ นี่มัดใส่ลักไว้ได้ครับพี่น้องเอ้ย ลมมันนี่พัดไปได้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หลังแรกครับ อยู่นี่ครับ นี่ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งครับ มันเป็นแบบ เอาไปตั้งเลยครับตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ ผมว่าจะไปตั้งเอาเลยนะครับ แบบนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปสิยาวครับ นี่ครับ ไปหลังแรกลงใกล้ๆกันกับตัวนี้ลองเบิ่งครับ โอ้ย เป็นหวัดเป็นไข้แล้วพี่น้องเอ้ย ลมมาก็เป็นหวัดโลด นี่ครับ ตั้งเลยครับพี่น้อง ตั้งไว้เลยครับ นี่ครับ ตั้งไว้ลักษณะนี้เลยครับ ไปครับ เบิ่งหลังต่อไป มันจะเป็นอะไร โอ้ ล่ม ล่ม พี่น้อง ล่ม ล่ม โอ้ย ล่ม เราจะเอาหลังแบนไปใส่ครับ เพราะว่ามันน้ำมันตื้นครับแถวนี้ หลังแบนๆไปใส่ครับพี่น้อง เอาทรงนี้ไปใส่มองดู มันจมเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่ใส่ไกลกันดอกพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ละ นี่แหละครับ ปั๊บ นี่ครับ ทิ่มลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม มัดไว้ นี่ครับ แต่ยังเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวไปใส่ก่อนครับ มาสิเดิกพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งสมิธแล้วครับ เดี๋ยวไปหาใส่ก่อน มื้อเช้าจังเบิ่งครับ มาครับพี่น้อง มันมีทรายแล้ว มาครับ มายามเบิ่งตุ้มเฮา ตุ้มพลาสติกเป็นยังไงครับ มาดูนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้มพลาสติกเฮาหมานบ่มื้อนี้ นี่ครับ อันแรกครับ ตุ้มพลาสติกเฮานี่ครับ อันนี้แบบต่ำๆ ตลับต่ำครับ ลองเบิ่งครับ หมานบ่ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดแบบใหม่นะครับ มันเอาเชือกบัดนี้ครับ อันนี้ก็ได้ ทำบ่ได้ครับ มันหลุดลวดก็ได้ครับพี่น้อง ใส่อาหารเพิ่นนี่ โอ้ เดี๋ยวมีโตครับ มีโตพี่น้องดีฮะ เห็นบ่ครับ มีครับ มีโตครับนี่ โอ้ เห็นบ่เนาะ มันคือไปอะไรอันนี้ นี่ครับ นี่ครับ มีโตอยู่ครับนี่ โอ้โห ได้การ ได้การพี่น้อง บ่ผิดบ่หวังครับ เนี่ย เดี๋ยวเทก็ได้ครับพี่น้อง เอาออกก่อน เอาออกก็ยากยากอย่างนะครับ นี่ นี่ครับ ดังก้องก้องก้องครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง มีตัว มีตัวครับ ได้ ได้ครับพี่น้อง โอ้ย จัดครับ ได้ ได้ครับพี่น้อง นั่น เด้อครับเด้อ สั่นจักหน่อยก็เฮ็ดได้ครับ มันบ่มีเงินซื้อค่ากล้อง ซื้อค่าตังก็ได้ บ่มีเงินครับพี่น้อง <laughs> มีก็ใช้แนวใหม่ครับ เงินก็ได้ไปใช้แนวใหม่ แนวลูกเต้า ค่าใช้จ่ายของหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้หาเงินก็ยากครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง พอได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย มาครับ เดี๋ยวยังไปเบื้องหลังต่อไปครับคุณนะ ทางผู้ครับ มาครับพี่น้อง เบิ่งแบบนี้ดู แบบตลับเขียวนั้น มาเบิ่งแบบดำนี่ดูครับ แบบตังแบบนี้ครับ เบิ่งนะครับเด้อ หมานบ่ตัวนี้ เฮ้ย หมาน หมานพี่น้อง หมาน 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 ตัวนี้ก็หมานครับคุณนะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับพี่น้อง นั่นดีพี่น้อง นั่นดีครับ เฮ้ย หมานอยู่ได้ครับพี่น้องเอ้ย หมานอยู่ได้ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้อง ดีฮะ หลายอันเป็นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นาดีพี่น้อง พอได้ตำอยู่ได้ครับพี่น้องเอ้ย บ้าดู แบบตุ้มนี่ก็บ่น้อยหน้าเลยครับเด้อ แบบตุ้มพลาสติกนี่ครับ เดี๋ยวเราสิใส่ไว้อีกครับ ตัวแรงสิมาเก็บครับ ผมว่าเหยื่อเขายังครับ เสียดายเหยื่อครับพี่น้อง ใส่ไว้อีก เนี่ยครับ เดี๋ยวไปเก็บทางพุ้นแล้วครับ สองสามอันแล้วไปทางพุ้นอีกสี่ห้าอัน จะเบิ่งผลรวมครับพี่น้อง มันสิยาวครับ นะครับพี่น้อง มาโซนทางนี้แล้วครับนี่ สามสี่หลังนี่ครับ มาเบิ่งอยู่ครับว่าหมานบ่ ผ่านมาจะหมานอยู่ได้ครับพี่น้องเอ้ย อันดีครับพี่น้อง ดีฮะ โอ้โห เต็นตรงร่างตรงร่างอยู่นะครับพี่น้องเอ้ย โอเคอยู่ครับ นี่ครับ อันที่กู้มาแล้วกันนะ อันนี้มันสบายครับ เทลงมาเลยครับนี่ เนี่ยครับรุ่นนี้ รุ่นนี้มันจะเก็บง่ายกว่ารุ่นแอบเขียวครับ แต่ว่าก็มีเปรียบเทียบเรื่องครับผม พี่น้อง นี่ครับ ทางไว้ นี่ครับ กู้หมดแล้วทางนั้นครับ ประมาณหกเจ็ดหลังครับ เนี่ย พี่น้องเบิ่งตัวนี้ดู หมานบ่ นี่ครับพี่น้อง พอได้กินได้ครับเอ้ย ตั้งน้ำแจไฮ่แจนานะดิ บ้า พี่น้องเอ้ย ถืกอยู่ครับ ถืก ถืก บ้าโธ่ นี่ครับ นี่ปิดไว้คือเก่าครับนี่ นั่น ตั้งไว้อีกครับ ตัวเลี้ยงยังเก็บครับ ไปต่อครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวครับ เบิ่งจักสองสามหลังก่อนครับ เดี๋ยวมาทางนี้ครับ โอ้ หลังนี้เป็นอะไรครับ เอ้ย เสียงสดสวัสดคือกันครับพี่น้อง นั่นดิ นี่ครับผม นั่นดิ มีโตครับ มีโต นั่นดิครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เอ้ย พอได้กินแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ ใครมีไอเดียดีๆ ก็บอกเดี๋ยวเด้อครับเด้อ ว่าใส่ไปไหนสิได้หลาย ผมก็ว่าได้หลายสุดแล้วล่ะนี่ครับ นี่ครับ ตั้งไว้ครับพี่น้อง งาน ดีครับพี่น้อง ไปต่อเฮา เดี๋ยวยังคอยติดตามผลรวมครับว่าจะได้หลายบ่ครับ ฮอดเฮือนก่อนนะครับพี่น้อง เก็บกู้แล้วล่ะ นี่ครับ ผลรวมครับพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เป็นแบบนี้นะครับ ตุ้มกุ้งไปนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ประมาณ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ ตุ้มกุ้งไปพลาสติกครับ โอเคครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ดูนะ ได้ป่นได้คั่ว ได้แจกข้างเฮือนกินนำครับพี่น้อง เอฟซีทั้งหลายก็ได้กินอยู่ครับ ใกล้ๆ นี่ก็ได้แบ่งกันกินอยู่ครับ ตำป่น โอ้ ตำบักหุ่งคักๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกเอฟซีทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมช่องตาหนุ่ยชาแนล ทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ